สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนมาดูต้นบอนสีของกุหลาบแดงนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าบอนสีกุมภกรรณนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่า สวยสุดอลังการมากๆเลยนะคะ เลี้ยงยังไงปลูกยังไงแล้วก็ใส่อะไรทำไมสีถึงใบเป็นมันขนาดนี้นะคะ ทุกคน ดูนะคะ สีจะเป็นมันเลยนะคะ เพราะว่า บอนสีต้นนี้นะคะ เนี่ย เลี้ยงยังไงนะคะ ดูใบเป็นมันขนาดนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ สีสดมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ใครที่อยากมีบอนสีสีแดงๆแล้วก็ใบสวยเป็นมันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกันค่ะ ว่าทำอย่างไร นะคะเรามาถึงวิธีปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ สวยมากนะคะ และนี่ค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมะพร้าวสับนะคะ ทุกคน ที่จะมาปลูกต้นบอนสีแดงๆให้สวยกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะสำคัญมาก ดินตัวนี้นะคะเพื่อนๆไปหาจากใต้โคนไม้นะคะ ที่ใบไม้ผุๆนะคะ เนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะคะ ใบไม้ผุๆนะคะ แล้วก็เราก็ฝาดมาแค่ด้านหน้านะคะ ดินจะไม่แน่นนะคะ ดินจะเป็นร่วนซุย แล้วก็จะมีใบไม้ผุๆนะคะปะปนอยู่นะคะ เพราะบอนสีเขาจะชอบแบบนี้นะคะเขาปลูกเขางอกขึ้นเองตามธรรมชาติอ่ะเขาอยู่แค่หน้าดินนะคะ แล้วก็ดินก็จะร่วนๆแบบนี้นะคะเขาชอบแบบนี้นะคะ ทุกคนและนะคะเคล็ดลับที่จะปลูกนะคะ วันนี้ก็จะปลูกด้วยกระถางอันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันกระถางอันนี้นะคะ ปลูกแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ระวังนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ ดินรั่วไปหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าปลูกยังไงนะคะ ใช้ยังไงให้กระถางอันนี้นะคะ ไม่รั่วน้ำมากแล้วก็ดินไม่รั่วมากเกินไปนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ หาถุงมานะคะ ถุงแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ เนี่ย ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ย พอเขาขาดได้นะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าดินออกหมดนะคะ เนี่ย แล้วเราก็รองลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รองไว้แบบนี้นะคะ ดินจะไม่รั่วนะคะ แล้วดินจะไม่รั่วมากเกินไป หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเอามะพร้าวสับตัวนี้รองไว้นิดนึงนะคะ มะพร้าวสับตัวนี้ถ้าทุกคนแช่น้ำได้ก็ดีนะคะ หรือจะไม่แช่ก็ได้นะคะ เอาตามที่สะดวกแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านล่างนะคะ กว่าเรารดน้ำลงไปนะคะ เนี่ยเรารองไว้แบบนี้นะคะ ใส่ให้เยอะสักนิดก็ได้นะคะ เขาจะได้ดูดซับน้ำหลังจากนั้นนะคะทุกคนนี่ พอได้แบบนี้นะคะเนี่ย ดินตัวนี้นะคะ เราก็มาฉ่ำกับแบบนี้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยใส่กับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปกับมะพร้าวแบบนี้นะคะ กันร่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เนี่ย คลุกเข้าแบบนี้นะคะ กันความแน่นอีกทีนึงนะคะบอนสีจะไม่ชอบดินแน่นนะคะเขาชอบดินร่วนๆนะคะแล้วก็ คือการเดิน หาอาหารของเขานะคะได้คล่องขึ้นนะคะเนี่ยพอได้แบบนี้เสร็จนะคะพอได้แบบนี้เสร็จ เราก็ นำมาใส่เลยนะคะ รองไว้แบบนี้นะคะเนี่ยรองเอาไว้แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เนี่ยกันดินแน่นนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเอาต้น ที่เราจะมาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ จะมาเอาต้นนี้ไปปลูกกันนะคะ เขาอยู่ในกระถางนี้นะคะมัน ได้แล้วนะคะเนี่ยเราเอาไปแบบนี้เลยนะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้ต้นบอนสีมาเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมาปลูกต้นนี้กันนะคะอันนี้บอนสีกุมภกรรณนะคะปลูกยังไงให้สวยให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน เมื่อเรามะพร้าวสับตัวนี้นะคะผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ผสมเข้าได้อีกนะคะ ผสมดิน ใต้ต้นไม้กับมะพร้าวสับให้ร่วนขึ้นไปอีกนะคะหลังจากนั้นเราก็มานำต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆดินเขาจะแข็งนะคะดูแล้วเนี่ยรากเขาจะเดินช้านะคะแบบนี้ รากจะเดินช้ามากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้เขาติดไปบ้างนะคะเขาจะได้ ไม่เหี่ยวนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอาออกบ้างนะคะนิดนึงแต่ว่าอย่าออกให้หมดนะคะเพราะว่าให้เขาแตกรากใหม่ที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปอีกก็ได้นะคะเพราะว่า บอนสีเขาไม่ชอบอยู่ลึกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็วางเอาไว้นะคะ บอนสีนะคะบางต้นนะคะมีเชื้อรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดีๆด้วยนะคะ บางทีบอนสีของเราจะไม่ค่อยโตนะคะ ถ้าทุกคนลองทำดินแบบนี้จะไม่ค่อยมีเชื้อรานะคะ ดินแบบนี้จะไม่ค่อย ขังน้ำเยอะนะคะแล้วก็จะเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ ทำให้บอนสี สวย เดินรากดีนะคะแตกหน่อไวมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะแค่นี้เอง นะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคนหากระมังมาใบหนึ่งนะคะ กระมังมาใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำรองไว้แบบนี้นะคะ และเอานี้ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ แล้วเราก็รดน้ำตามปกติ นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็รดน้ำตามปกติเลยนะคะ ให้ดินตัวนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เพื่อนๆทำไว้แบบนี้นะคะแล้วก็นะคะ รอประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะทุกคน ให้พอเขาเริ่มที่จะแตกหลอดขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนมาทำสูตรบำรุงให้เขานะคะ ด้วยการที่ ใส่น้ำลงไปแบบนี้นะคะน้ำก็จะคึงลงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยน้ำจะอยู่ด้านล่างนะคะใส่ลงไปเลยนะคะน้ำจะไปขังอยู่ด้านล่างนะคะทีนี้นะคะเคล็ดลับก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะคะ พอหลังจากประมาณ1อาทิตย์ได้นะคะทุกคนเตรียมน้ำมาแบบนี้นะคะแล้วก็นะคะทุกคนหากาแฟนะคะกาแฟแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ใส่ลงมาเลยนะคะ1ช้อนแบบนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อนต่อน้ำ1แก้วแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะตัวนี้นะคะจะเพิ่มสีให้เขาแล้วก็ ทำให้เขา แตกกอไวเหมือนกันนะคะสูตรนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะน้ำปลาร้าตัวนี้นะคะทุกคน นี่น้ำปลาร้าตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็ใส่แค่ ครึ่งฝาแบบนี้นะคะต่อ1แก้วในกาแฟ นะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็คนๆให้เข้ากันเลย นะคะ เนี่ย พอได้แบบนี้นะคะ ทุกคนนำมารดบอนสี ต้นที่เราต้องการให้เขา นี่แบบนี้เลยนะคะลดลงไป แบบนี้แหละค่ะ ลดลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพียวๆไปเลยค่ะเนี่ยแก้วหนึ่งนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ และเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่า เขาจะแทงหลอดไวมากและเวลาจะให้สีสวยนะคะทุกคนวางตรงที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะใบของเขาเนี่ยเวลาเขาแทงหลอดมาใหม่เนี่ยใบก็จะเป็นมันนะคะเป็นมันเลยอะค่ะ และนำไปวางตรงที่แสงแดดแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ แล้วเราก็นำมาวางในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ ขอให้เป็นแสงแดดส่องถึงแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วรอประมาณสักพักหนึ่งนะคะ บอนสีก็จะแทงหน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่า ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะดูนะคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆแช่น้ำแล้ววางไว้แบบนี้นะคะก้านก็จะยิ่งยาวนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าให้แดดจัดนะคะถ้าแดดจัดเกินก็ไม่ได้นะคะใบจะไหม้ ขอแค่แสงแดดพอดีพอดีนะคะโดนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นจะดีมากๆค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะทุกคนอยากได้แบบนี้นะคะลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายๆนะคะบอนสีก็ออกมาสวยใบเป็นมันแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเป็นมันจริงๆเลยนะคะ แค่ทำแบบนี้เดือนละ2ครั้งนะคะเดือนละ2ครั้งได้นะคะ เนี่ยค่ะจะออกมาสวยแบบนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะใครที่อยากได้นะคะสูตรเด็ดๆก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะดูนะคะ